ครับก็สวัสดีครับ สำหรับ พี่น้อง ทุกๆคนนะครับที่เข้ามา รับชมนะฮะ แนวทาง รัฐบาล นะครับงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด หกหกนะครับ เลขก็เด่นที่หกกับเจ็ดนะครับ งวดนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะเขียนลงไปเลย นะครับให้พี่น้องได้ เลือกซื้อซื้อเอานะครับ นะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะ ไม่ สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ นะครับชุด วงกลมนี่คือเป็นชุดเด่นนะครับ วงกลม นะฮะ แยกบนล่างให้เลยนะครับ ครับก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะฮะมีเงินใช้ถูกหวยปังๆครับงวดนี้ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเอาแค่นี้พอครับผม โอเคโชคดีครับ